พูนแล้วครับเพิ่นครับ สองตัวครับ ห้าเลาะยามบวงก่อนครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าใครอยู่ครับ มันบ่เอาไปครับพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไงอีกคือเก่าครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามายามบวงอีกครับ มื้อนี้ก็ว่าสิเก็บเลยครับพี่น้อง เมื่อวานบ่ได้พอโตครับ เลยมื้อนี้จังไดก็ต้องเก็บครับ ป๋าครับไปลุ้นน้ำกันครับ สิมีโตมีแต้มให้บ่ครับพี่น้อง เมื่อวานบ่ได้เลยครับ บ่มีสูนบ่มีหยังครับเมื่อวานครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เก็บเลยครับ นี่ครับ เก็บไปหาหมายไหมครับพี่น้อง นี่อีกขั้นก็อยู่นี่แหละครับ พูนครับคือเก่าอยู่ครับ โอ้ ข้างหน้านี่ก็คือเก่าครับ คือสิกินแหวอีกแล้วมั้งครับพี่น้องเสาร์นี่ครับ นี่ข้างหน้าอีกสองขั้นครับ ก็งามแห้งครับหมายนี่ครับ อุ้ย พูนครับ ได้การเลยครับพี่น้อง บักไงเลยครับบักไงครับ บักไงครับพี่น้องแต่ว่าบวงผมใส่พูนครับ คือสิมีบักสองโตนั่นครับ เห็นมันแลนแถวนี่อยู่ครับพี่น้อง พูนครับบักสองโตพูนครับ พูนครับ สองโตขาวๆพูนครับพี่น้อง มันคือสิกัดหนูผมแหละครับพี่น้อง กัดหนูถือบวงครับ โอ้ บักสองตัวนี่เลาะหายามบวงก่อนเลยครับ ใครอยู่ครับ มันบ่เอาไปครับพี่น้อง เก็บครับ บักไงเลยบักไงเลย จึงได้มือเก็บกับมันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ มันขาบมาไว้นี่แหล้วครับพี่น้อง พูนครับหมองที่ถือครับ อือ เบิ่งทีละครับ ยังเป็นเลยครับพี่น้อง หมาขาบมันนี่ครับหลากมันนี่ครับ มันเล่นจนมุนเบิดครับ แต่ว่าไข่อยู่ครับพี่น้องมันบ่ขาบไปครับ อ่ะครับ เป็นลุ้นกันต่อครับ มือเก็บกับมันให้แล้วพี่น้อง บักเถิกใหญ่อีกคือเก่าครับ นี่ครับ อีกหลังก็อยู่นี่แหละครับ เงียบครับพี่น้องหลังนี้ครับ ลุ้นกันต่อครับ ไม้นี่ หนูก็ยังอยู่อยู่ครับ พูนครับหูเพิ่นครับพี่น้อง พูนพี่น้องเห็นบ่ครับ พูนแล้วครับเพิ่นครับ สองตัวครับ ห้าเลาะยามบวงก่อนครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าใครอยู่ครับ มันบ่เอาไปครับพี่น้อง นี่ครับ อีกขั้นก็อยู่นี่แหละครับ มาทำงาน ข้างไหนจังไดครับ โอ้นี่ครับ มาทำงานครับ คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง มาอีกหลังครับ อยู่นี่แหละครับ อือคือจังมุนๆครับพี่น้องอุ้ยอีหลีครับพูดครับ มีโตอีกแล้วครับ มันหมานครับมันหมานครับ นี่ หมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว ไงอีกคือเก่าครับ นี่ครับ ใส่งามอีกแล้วครับพี่น้อง มันหมานครับมันหมานครับ ใส่งามอีกคือเก่าครับแต้มสองครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ยังอีกหลายคันอยู่ครับพี่น้อง ไม้หนีนะครับเป็นตะลุ่นแห้ง แต่ว่าเว้าไปก็ได้สองตัวเลยครับไม้นี่ครับ ทางนี้เพิ่นบ่ผ่านครับพี่น้อง พูนครับบ่วงหลังหนึ่ง กับมองนี่หลังหนึ่งกับมองพูนครับ เพิ่นบ่ผ่านมองนี่ครับ พูนเพิ่นไปผ่านมองพูนครับ มื้อนี้ได้ตัวหนึ่ง ก็คลิปก่อนได้ตัวหนึ่งครับ ได้สองตัวแล้วครับไม้นี่ครับ เก็บครับ มื้อนี้คือเก่าอยู่ครับ บ่ผ่านเลยครับพี่น้อง นี่ครับหลังผลก็คือเก่าครับ ทางหน้าก็ จังไดบ่ครับทางหน้าครับ ผลครับยังคือเก่าครับ เก็บก่อนครับ นี่จังไดคือเก่าครับ นี่ครับพี่น้อง ไม้นี่ก็เบิดแล้วครับ ไปหลุนอีกไม้หนึ่งครับ ไม้พุ่นกับสามหลังสามนั่นแหละครับพี่น้อง นี่แหละครับมาหอแล้วครับ มาผ่านเลยครับพี่น้อง เก็บ อีกหลังหนึ่งก็อยู่นี่แหละครับ เน้นไปขั้นก็ยังคือเก่าครับ มาผ่านอีกคือกันครับ ไม้นี่ก็ไม้งามอยู่ได้พี่น้อง นี่ครับ มังนี่อีกขั้นครับ บ่ผ่านคือกันครับ คือเก่าครับ พูนครับยังอีกไม้สุดท้ายครับพี่น้อง สิเป็นจังไดครับไปครับไปลุ้นน้ำกันอีกครับ อู้เบิ่งหลังร้อยเพิ่นทีละครับ หนูก็มีอยู่ครับไม้นี่ครับพี่น้อง จะบ่าตั้งแต่ใส่มาบ่ บ่เห็นซูนเลยครับ บ่ตำบวงเลยครับพี่น้อง ตาครับมือเก็บสิเป็นจังไดครับ อื้อหลังร้อย บักสองโตนั่นครับ นี่ครับไม่ไหมเลยครับพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับ จังเงียบอยู่ครับพี่น้อง คุณครับบ่ผ่านเลยครับ เก็บ ไม้ก็งามได้ไม้นี่ หนูคือบ่ผ่านให้น้อ นี่ครับ อีกหลังก็อยู่นี่แหล้วครับ คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง เก็บครับ เบิ่งที่ละครับ บักสองตัวนั่นมาเล่นครับ มันเคลียร์หูหนูครับพี่น้อง โอ้ย แถวนี้คันถือก็ถือ บักสองตัวเล่นก้อนเลยครับ คันวัดถือได้พี่น้อง นี่ครับหลังนี้คือเก่าครับ นั่งอีกหลังเดียวขั้นเดียวครับไม้นี่ครับพี่น้อง ครับหลังสุดท้ายครับ อืมสุดท้ายบ่ผ่านเลยครับพี่น้อง นี่ครับ มือเก็บกับหมันอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สองโตสองแต้มอีกคือเก่าครับ ใส่ใหญ่ใส่งามอีกแล้วครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ